เอาละครับไทยนำอยู่ที่1-0นะครับ ทักทายคุณโกศลอินทำแผงด้วยครับเอาเสิร์ฟไปเอาอย่างน่าอยู่เอาบาซินยกขึ้นมาบาซินปักเขาให้เรียบร้อยไม่อยู่เอาแล้วอยู่ที่ ปักเขาให้โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดนะครับ ชอบสไตล์การพากย์ของแอดมินนะครับไปตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆได้นะครับเสียงปักเขาให้ เอาแล้วครับไทยนำไปที่3-0แล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไป1 2 3 4มงไปก่อน1 2เอามงยอด1โอ้ยบาซินยอดดีนะครับ เอาเสิร์ฟไป1 2ปักเขาให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้ว1 1 2ปักเขาให้เรียบร้อย1 4เอา1 2โอ้ยเอาดานอยู่เอาบาซินลงไงมงไปก่อน1 2ปักเขาให้เรียบร้อย ไปแล้วครับ5-1 7-2นะครับไทยเสิร์ฟไป1 2ปักเขาให้1 2เอาแก้ไขไปก่อนเอาอยู่ที่บาซินว่าไงเอามงยอด1 2ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอา1 2บาซิน เอา1 2ปักเขาให้โอ้ยติดเน็ตนะครับ บาซินได้แต้ม เอา1 2โอ้ยเอาแล้วครับบาซินไล่มาเป็น4-8เอาเรียบร้อยไหม โอ้ยนะครับเรียบร้อยนะครับสนามบางกอกอารีนานะครับในเทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับคู่ผสมไทยปักเขาให้เรียบร้อยไหมเอายังอยู่ที่บาซินว่าไงเอาแก้ไขมาก่อน เอาแล้ว1 2ปักเขาให้โอ้โหยังอยู่อีกเอาแล้วบาซินว่าไงปักกลับไปเรียบร้อย โอ้โหนะครับ ครับไทยจะขึ้นนำนะครับ1 2ปักเขาให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาอยู่เรียบร้อยครับ เอา1 2ปักเขาให้เรียบร้อย หนึ่งสอง เตะเรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่โอ้โหเหนียวเหลือเกินเอามงมาก่อนโอ้ยเรียบร้อย 1-0นะครับทีมไทยนำอยู่ โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับบา หนึ่งสองปักเขาให้หนึ่ง เอาเสียเรียบร้อย นะครับบราซิลเสิร์ฟไปหนึ่ง สอง ปักโอ้ยปักไม่ลง โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับเอาแล้วครับไป เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟดีนะครับอยู่ที่บราซิลปักเขาให้เอาแล้วยังได้อยู่หนึ่งสอง ปักโอ้ยปัก ที่ไทยแต้มตามนะครับ 3-4เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟดีด้วยโอ้ยเรียบร้อยไหม เอาเสิร์ฟหนึ่งมงมาหนึ่ง โอ้ไทยได้แต้มนะครับตี แต้มเท่ากันนะครับ 4-4เอาครับอยู่ที่บราซิลมงมาหนึ่งสองปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย สอง ปักเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่มีเหลือ ตามแน่นอนนะครับ นำอยู่ที่ 6-4 นะครับ หนึ่ง สอง ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ย หนึ่งสอง ปักโอ้ยปักไม่ลงโต๊ะนะครับเสียแต้มนะครับ หนึ่งเอาหล่นมาสักไกลเลยมงมาเอาหนึ่งสองแต้มไม่แต้มเอาหยอดโอ้โห เอาหยอดกลับคืนเอาแล้วเอาแล้ว ปักโอ้ย บราซิลไล่มาเป็น 6-7 แล้วครับเซตที่1ไทยชนะไปก่อนนะครับ บราซิลต้องการเซตนี้เพื่อต่อในเซตที่3นะครับส่วนไทยต้องการเซตนี้เพื่อปิดเกมเอาได้ไม่ได้เอาได้ไม่ได้มงมาหนึ่งเอาอ้อมไปอ้อมไปไม่ทันโอ้ เอาเสิร์ฟดีเรียบร้อย 8-7 นะครับ หนึ่ง สองเอามงมาเอาทันอยู่เอาแล้วโอ้ยห่างต้องแก้ไขไปก่อนโอ้ไม่ได้นะครับ บราซิลตีเสมอเป็น 8-8 แล้วนะครับ เอาเสือไปหนึ่ง สอง ปักโอ้ยเอาแล้วบราซิลหนีไปเป็น 9-8 แล้วครับ ครับ เอาเสิร์ฟไปหนึ่ง สอง ปักเข้าให้โอ้ยเรียบร้อย เอาละครับต้องเสิร์ฟแก้ไขไปก่อนเอา หนึ่งสอง ปักเข้าให้เอายังได้อยู่เอาวิ่งวิ่งทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้ยทันนะครับเอาแล้ว เอาหยอดหนึ่งสองมองมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังอยู่ปักเข้าให้เอาทันเอาทัน เอาหยอดมาก่อน นะครับ9-10เอาเสิร์ฟไปหนึ่งสอง ปักก็ให้เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้ ทีมชาติไทยขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต้มเดียวเกมจะได้ แชมป์โลกครั้งนี้ที่จัดเมืองไทยนะครับ คู่ผสมไทย กำลังจะเอาชนะบราซิลไปใน2-0เกมนะครับ11-9เกมไม่เกมเกมไม่เกมโอ้โหไม่เกม เอาละครับลูกเสิร์ฟเป็นแต้มก็จบเกมเหมือนกันนะครับ9-11เกมไม่เกมเอาเสิร์ฟไปหนึ่ง เอาโมงมาสองสาม ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ยยังอยู่เอาลุกลุกเอา หนึ่งสอง ปักเข้าให้เอายังเรียบร้อย โอ้โหนะครับ ทีมไทยเอาชนะบราซิลไป2-0เซตนะครับ ทีมชาติไทยทำได้แล้วครับเอาชนะบราซิลไป2-0เซตนะครับ